กลางสายฝนยามค่ำแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้สู้ชีวิตเดินหาผักกลับบ้านตามทางเดิมที่เธอเดินทุกวัน แต่คืนนี้ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เสียงหัวเราะของลูกๆหายไป บ้านทั้งหลังเงียบงันราวกับไม่มีชีวิต และสิ่งที่รอเธออยู่ในความมืด ไม่ใช่คนที่เธอคาดว่าจะได้พบ เธอจะทำอย่างไร เมื่อเสียง แม่ ที่ดังขึ้นจากในเงามืด กลับไม่ใช่เสียงของลูกเธออีกต่อไป แม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อ สายฝน เธอตื่นตั้งแต่ตี 4เสียงไก่ขันแว่วจากท้ายหมู่บ้าน มือหยาบกร้านคว้าตะกร้าผัก เตรียมออกไปขายที่ตลาดเช้า เธอหันมามองลูกทั้ง5คนนอนเรียงกันบนเสื่อเก่า ผ้าห่มขาดขาดคลุมตัวไม่มิด หัวใจแม่อบอุ่นแต่หนักอึ้ง เพราะทุกวันคือการต่อสู้เพื่ออาหารหนึ่งมื้อ แสงอาทิตย์แรกส่องผ่านฝุ่นควันจากเตาถ่าน สายฝนเดินหาผักฝ่าทางดินที่ชื้น เหงื่อไหลซึมตามกรอบหน้า กลิ่นดินผสมกลิ่นหญ้าอับๆลอยมากับลม ตลาดเริ่มคึกคัก เสียงคนขายตะโกนแทรกกันไปมา เธอยกยิ้มบางๆเมื่อเห็นลูกค้าขาประจำ มือรับเงินทีละเหรียญอย่างขอบคุณ เวลาผ่านไปจนตะวันลับ สายฝนรีบเก็บของ ใจเต้นแรงเมื่อคิดถึงลูกๆที่รออยู่บ้าน เธอเร่งเท้าเดินผ่านทางแคบกลางทุ่ง เสียงจิ้งหรีดดังระงมในความมืด บ้านไม้หลังเล็กปรากฏอยู่ลิบๆ แสงตะเกียงริบหรี่ลอดออกมาจากช่องฝา เธอยิ้มออกมา แต่พอเข้าใกล้กลับรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ประตูแง้มเปิด เธอเรียกลูกเสียงดัง น้ำหนึ่ง ฟ้าใส พายุ ไม่มีเสียงตอบ หัวใจเริ่มเต้นแรง มือสั่นเมื่อผลักประตูเข้าไป เสื่อที่เคยนอนว่างเปล่า หม้อข้าวยังตั้งอยู่บนเตา แต่ไฟดับสนิท กลิ่นข้าวไม่ลอยคละคลุ้งในอากาศ ความเงียบปกคลุมจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง เธอวิ่งไปที่หลังบ้าน ไม่มีใครอยู่ มีเพียงรองเท้าเด็ก5คู่เรียงไว้ข้างบันได เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ มือกำผ้าถุงแน่นจนสั่น ดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา เธอตะโกนสุดเสียง แต่สิ่งที่ได้ยินกลับมีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากในเงามืดหลังบ้าน เธอหันขวับไป หัวใจแทบหยุดเต้น เงาร่างเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นกล้วย แต่เมื่อเธอวิ่งเข้าไปดูกลับไม่พบใคร ความเงียบกลับมาอีกครั้ง สายฝนทรุดตัวลงบนพื้นดินเย็นเฉียบ มือกำรองเท้าคู่เล็กแน่นในอ้อมอก เสียงลมพัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบของเด็กๆ เธอเงยหน้ามองความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ก่อนที่เสียงบางอย่างจากในบ้านจะดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ชัดเจนพอจะทำให้สายฝนขนลุกซู่ทั้งตัว มันดังมาจากในบ้าน เหมือนเสียงของเด็กๆกำลังพูดคุยกันเบาๆ แต่แฝงด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด เสียงที่เหมือนอยู่ใกล้แต่จับทิศไม่ได้ สายฝนยืนตัวแข็ง หายใจติดขัด เธอก้าวเท้าอย่างช้าๆเข้าไปในบ้านอีกครั้ง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาตายฝ่าเท้า เสียงพูดคุยนั้นก็หยุดลงทันที เธอเอื้อมมือไปคว้าตะเกียง แสงสลัวส่องให้เห็นผนังบ้านที่เต็มไปด้วยรอยเล็บข่วน เหมือนมีใครพยายามขีดเขียนบางอย่างไว้ ลายมือเหมือนของเด็กเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความรีบเร่งและหวาดกลัว สายฝนอ่านออกแค่บางคำ แม่หนี เธอขนลุกซู่จนตัวชา มือที่ถือแสงไฟเริ่มสั่นระรัว เสียงลมหายใจของเธอก้องอยู่ในความเงียบ เธอหันมองรอบบ้าน เสื่อยังคงวางอยู่ตรงเดิม ชามข้าวยังคว่ำอยู่บนโต๊ะไม้เก่า แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ตุ๊กตาผ้าของลูกสาวคนเล็กที่เคยวางหัวเตียง ตอนนี้มันยืนอยู่กลางห้อง แสงไฟสะท้อนเข้าตากลมๆของตุ๊กตา รอยยิ้มเย็บด้วยด้ายแดงเหมือนใส่ยายิ้มกลับมา สายฝนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมันกอก ใครอยู่ในนี้ เสียงเธอสั่นสะท้าน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนเริ่มตกนอกบ้าน หยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะ เธอหันไปมองที่หน้าต่าง เห็นเงาเด็ก5 คนยืนเรียงอยู่ข้างนอก ทุกคนเปียกฝน แต่ไม่มีใบหน้า เพียงร่างเลือนรางที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง สายฝนทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว ปากพึมพำเรียกลูกทีละชื่อ แต่เงานั้นไม่ขยับ มีเพียงมือเล็กๆยกขึ้นช้าๆ ชี้กลับไปทางในบ้าน เธอหันตามสัญชาตญาณ และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายแข็งตัว ตรงผนังไม้ด้านใน มีรอยขีดใหม่สดๆที่ไม่ได้อยู่เมื่อครู่ เป็นตัวหนังสือใหญ่สีแดง เหมือนถูกเขียนด้วยเลือดสดๆ แม่เขามาแล้ว แสงตะเกียงกระพริบวูบ ลมแรงพัดเข้าทางหน้าต่างจนดับสนิท ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง มีเพียงเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนรอบตัวเธอ เสียงหัวเราะเด็กแผ่วเบาดังขึ้นในหู พร้อมเสียงกระซิบที่เย็นเฉียบ แม่เราหนาว สายฝนร้องลั่น แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในเสียงฝนที่ตกหนัก ประตูบ้านปิดดังปัง ความมืดแน่นขนาด มีเพียงเสียงสะอื้นของแม่ที่ค่อยๆแผ่วลง คืนนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านเห็นสายฝนอีกเลย มีเพียงบ้านไม้หลังเล็กที่ปิดเงียบ แต่ทุกค่ำคืนเมื่อฝนตก จะมีเสียงเด็กหัวเราะดังลอดออกมาจากข้างใน เหมือนพวกเขายังอยู่ที่นั่น รอให้แม่กลับมาอีกครั้ง หลายวันผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบเริ่มคล้ายมีบางสิ่งผิดปกติ ชาวบ้านเริ่มพูดกันเบาๆหน้าศาลา ว่าตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงร้องเรียก เสียงของผู้หญิงที่ฟังและสะเตือนใจ ดังมาจากทางบ้านของสายฝน บางคนเล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงเดินหาผักผ่านกลางทุ่ง ทั้งที่เป็นเวลาดึกสงัด แสงจันทร์ส่องให้เห็นร่างนั้นชัดเจน แต่พอมีใครวิ่งตามไป กลับพบเพียงตะกร้าผักที่ล้มอยู่กลางทาง กับรอยเท้าเล็กๆ5คู่จางๆบนพื้นดินเปียก บ้านไม้ของสายฝนถูกทิ้งร้าง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หน้าต่างทุกบานถูกปิดจากด้านใน แต่ในบางคืนจะเห็นแสงริบหรี่ลอดออกมา เหมือนใครจุดตะเกียงอยู่ข้างใน ค่ำวันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งชื่อพายุลูกของเพื่อนบ้าน เดินหลงเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น เขาได้ยินเสียงเรียกเบาๆจากในเงามืด เสียงนั้นนุ่มนวลอ่อนโยนเหมือนแม่ของเขาเอง ลูกเข้ามาสิแม่รออยู่ เด็กชายชะงัก เสียงนั้นเหมือนสะกดให้ขาเขาก้าวไปข้างหน้า กลิ่นดินชื้นและกลิ่นข้าวไม่ลอยมาแตะจมูก ประตูบ้านเปิดออกเองอย่างช้าๆ ภายในมีแสงตะเกียงสลัว และเงาร่างของผู้หญิงนั่งอยู่บนพื้น ผมของเธอยาวรุงรังปกหน้า เสื้อผ้าชุ่มไปด้วยน้ำฝน ในอ้อมแขนมีรองเท้าเด็ก5คู่ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาวาวูบเหมือนคนอดหลับมาหลายคืน หนูเห็นลูกแม่ไหม เสียงนั้นสั่นไหว เหมือนกำลังร้องให้ทั้งที่ไม่มีน้ำตา เด็กชายถอยหลัง แต่ประตูหลังปิดดังสนั่น เงาเด็ก5คนปรากฏอยู่ตรงผนัง ค่อยๆเคลื่อนไหวตามเขา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบห้อง เย็นจนเสียวสันหลัง สายฝนลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้เด็กชายทีละก้าว แสงตะเกียงการะพริบ ใบหน้าของเธอเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ถ้าเจอลูกแม่บอกเขาทีว่าแม่ยังรออยู่ เสียงประตูเปิดดังอีกครั้ง ลมแรงพัดจนตะเกียงดับ เด็กชายกรีดร้องและวิ่งหนีออกมาสุดแรง เมื่อหันกลับไปมองบ้านทั้งหลังก็หายไป เหลือเพียงทุ่งหญ้าร้างและรองเท้าเด็กคู่หนึ่งเปื้อนโคลนวางอยู่ตรงกลาง คืนนั้นชาวบ้านออกตามหา แต่ไม่พบทั้งเด็กชายและร่องรอยของบ้านสายฝน เพียงกลิ่นข้าวไม่จางๆลอยมากับลม และเสียงเด็กหัวเราะประสานกับเสียงผู้หญิงที่เอ่ยเรียกลูก กลับบ้านเถอะลูกแม่อยู่ตรงนี้ หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทุ่งทางเหนืออีกเลย บางคนบอกว่าในคืนฝนตก จะเห็นหญิงคนหนึ่งหาบผักเดินลำพัง เธอจะหยุดตรงกลางทุ่ง หันมามอง แล้วยกยิ้มให้ผู้ที่จ้องมองกลับ แต่เมื่อกระพริบตา เธอก็หายไปพร้อมเสียงฝีเท้าเด็กห้าคู่ที่ค่อยๆจางลงในความมืด เหลือเพียงความเงียบ และเสียงฝนที่ตกกระทบพื้นเหมือนเสียงร้องไห้ของแม่ที่ยังรอคอยลูกอยู่ไม่สิ้นสุด หลายปีผ่านไป เรื่องราวของแม่สายฝนกลายเป็นตำนานที่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมักใช้เล่าให้เด็กๆฟัง แต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดังเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า บ้านไม้หลังนั้นไม่มีใครพบอีกเลย แม้จะลองเดินไปตามเส้นทางเดิมที่เคยมีอยู่ กลับพบเพียงทุ่งรกร้างปกคลุมด้วยหญ้าสูงและเถาวัลย์แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือรองเท้าเด็กคู่เก่าๆ ที่ไม่เคยหายไปจากจุดเดิมเลยสักครั้ง คืนหนึ่ง หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ชาวบ้านได้ยินเสียงเคาะประตูในเวลาหลังเที่ยงคืน เสียงนั้นไม่ดังมากแต่จังหวะคงที่ ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนคนที่คุ้นเคยกับบ้านหลังนี้ดี ยายแสงผู้เฒ่าที่อยู่ใกล้ทุ่งที่สุด ตื่นขึ้นมาอย่างงุนงง เธอเปิดประตูออกอย่างช้าๆ สายลมเย็นพัดเข้ามาเต็มแรง และที่หน้าประตูมีตะกร้าผักสะดวางอยู่ ผักพวกนั้นเปียกน้ำฝนแต่ยังสดเหมือนเพิ่งเก็บจากสวน มีกลิ่นดินหอมอ่อนๆ ข้างในมีผ้าขาวผืนหนึ่งคลุมของบางอย่างไว้ ยายแสงค่อยๆเปิดออก และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเต้นช้าลง รองเท้าเด็กห้าคู่วางเรียงอย่างเป็นระเบียบ แต่ละคู่เปื้อนโคลนและมีกลีบดอกไม้แห้งแทรกอยู่ข้างใน ตรงผ้าขาวมีรอยเขียนด้วยมือสั่นๆว่า แม่พาลูกกลับมาแล้ว ยายแสงผงะถอย มือเย็นเฉียบจนแทบจับอะไรไม่อยู่ เธอตั้งสติพยายามมองไปรอบๆ แต่ถนนหน้าบ้านเงียบสนิท มีเพียงหมอกขาวลอยต่ำปกคลุมทั่วทุ่ง ขณะที่ยายแสงยังยืนงง เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางหลังบ้าน เธอหันไปอย่างช้าๆ เห็นเงาผู้หญิงหาบของเดินผ่านหมอก ร่างนั้นไม่ชัดแต่เคลื่อนไหวช้าเหมือนกำลังแบกของหนัก ข้างๆมีเงาเด็กห้าคนเดินตามเป็นแถว แสงฟ้าแลบวาบหนึ่งครั้ง เงาพวกนั้นหันมาพร้อมกัน ทุกสายตามองตรงมาที่เธอ ยายแสงแทบหยุดหายใจ ก่อนที่เงาทั้งหมดจะค่อยๆเลือนหายไปกับหมอก รุ่งเช้าชาวบ้านมาพบยายแสงนั่งอยู่หน้าบ้าน เธอเงียบไม่พูดไม่ร้อง ในมือยังกอดรองเท้าเด็กคู่หนึ่งแน่น สายตาเหม่อมองไปทางทุ่งร้าง เหมือนยังเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น หลังจากวันนั้นหมอกหนาทึบปกคลุมบริเวณนั้นทุกค่ำคืน ไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้แต่ตอนกลางวัน บางคืนมีคนเห็นแสงตะเกียงลอยไปมาท่ามกลางหมอก บางครั้งจะได้ยินเสียงแม่กล่อมลูกเบาๆ เป็นเสียงที่ทั้งอบอุ่นและเศร้าจนใจหาย นอนเถอะลูก พรุ่งนี้แม่จะพาไปตลาด แต่เสียงนั้นจะค่อยๆแผ่วลง ตามด้วยเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งไปรอบๆ และเสียงหัวเราะที่เหมือนกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ในทุ่ง ฤดูฝนปีต่อมา เด็กหนุ่มจากเมืองเดินทางมาถ่ายรูปวิวแถบนั้น เขาไม่รู้เรื่องตำนานใดๆ แต่ในกล้องของเขา ทุกภาพที่ถ่ายกลับมีเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงมุม บางภาพเห็นเด็กๆ5 คนยืนเรียงอยู่ข้างหลังเธอ เมื่อเขากลับไปเปิดภาพในเมือง เงานั้นกลับชัดขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวในภาพมองตรงมาที่กล้อง ในมือยังคงหาบตะกร้าผัก แต่ในตะกร้าคือรองเท้าเด็ก5 คู่ และใต้ภาพสุดท้ายปรากฏตัวอักษรสีจางๆเอง แม่ยังรอทุกคืนที่ฝนตก และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฝนโปรยลงบนทุ่งทางเหนือ จะได้ยินเสียงหาบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ พร้อมเสียงผู้หญิงเอ่ยเรียกลูกด้วยความรักและเศร้าสุดหัวใจ กลับบ้านเถอะลูกแม่ไม่เหนื่อยแล้ว หลังจากเรื่องราวของชายหนุ่มคนนั้นแพร่ไปทั่ว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทุ่งทางเหนืออีกเลย พื้นที่แห่งนั้นกลายเป็นเขตต้องห้าม แม้แต่คนเลี้ยงควายยังอ้อมทางทุกครั้งที่ฝนตั้งเค้า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในเรื่องผี ปีต่อมา มีคณะนักศึกษามาจากกรุงเทพ ตั้งใจจะถ่ายสารคดีเกี่ยวกับตำนานลี้ลับในชนบทไทย พวกเขาเลือกทุ่งของสายฝนเป็นจุดถ่ายทำ โดยไม่สนคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน คืนแรกของการตั้งแคมป์ ฝนโปรยบางเบาลมพัดเอื่อย อากาศเย็นจนจับขั้วกระดูก หนึ่งในนักศึกษาชื่อ อิง ลุกขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบเต็นท์ เสียงหาบไม้ดัง ก๊อกก๊อก สลับกับเสียงรองเท้าเด็กกระทบพื้นเบาๆ เธอคิดว่าเป็นเพื่อนออกไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเปิดซิปเต็นท์ออก กลับพบเพียงหมอกสีเทาและแสงตะเกียงเล็กๆลอยอยู่ห่างออกไป อิงหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย แต่ทันใดนั้นแสงนั้นดับวูบ เหลือเพียงเสียงผู้หญิงเอ่ยเรียกเบาๆ หนูเห็นลูกแม่ไหม อิงตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นชัดเจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู กลิ่นข้าวไหม้และกลิ่นดินเปียกโชยเข้ามา แรงลมเย็นเฉียบพัดจนเต็นท์โยก และในวินาทีนั้นเธอเห็นร่างผู้หญิงในชุดผ้าถุง หาบตะกร้าเดินช้าๆผ่านหมอกไป เธอวิ่งกลับเข้าเต็นท์ด้วยหัวใจเต้นระรัว แต่เพื่อนๆกลับไม่เห็นสิ่งใดเลย ภาพจากกล้องของอิงตอนเช้า เผยให้เห็นร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลังเธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยโคลนแต่ดวงตาเปิดกว้างเหมือนกำลังร้องไห้ คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจย้ายที่ตั้งแคมป์ทันที แต่ก่อนออกเดินทาง พวกเขาพบตะกร้าผักใบเก่าตั้งอยู่ข้างรถ ข้างในมีรองเท้าเด็กคู่เล็กๆและจดหมายเก่าที่เปียกน้ำฝน ตัวหนังสือซีดจนแทบอ่านไม่ออก แต่ยังเห็นคำบางคำชัดเจน แม่ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนช่วยบอกลูกแม่ที พวกนักศึกษากลับเข้ากรุงเทพพร้อมความเงียบ อิงลาออกจากโครงการสารคดีนั้น เธอไม่พูดถึงเรื่องในคืนนั้นอีกเลย แต่บางครั้งเมื่อฝนตก เธอจะนั่งมองนอกหน้าต่าง เห็นเงาผู้หญิงถือหาบยืนอยู่ตรงมุมถนนฝั่งตรงข้าม พร้อมเสียงหัวเราะเด็กเบาๆลอยมากับสายฝน เวลาผ่านไปหลายสิบปี หมู่บ้านที่เคยเป็นของสายฝนกลายเป็นพื้นที่รกร้าง แต่ชาวบ้านรุ่นใหม่ยังคงเชื่อว่า ทุกครั้งที่ฝนตกหนักในฤดูปลูกข้าว จะมีหญิงคนหนึ่งเดินหาผักผ่านคันนา ใบหน้าของเธอซีดเหมือนคนไม่ได้หลับมาหลายคืน และในเงามืดด้านหลังจะเห็นเด็ก5 คนเดินตามเป็นแถว ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคือคนหรือเงา แต่ทุกคนที่เคยเห็น ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หญิงคนนั้นมักจะหยุดหันมามอง แล้วยกยิ้มเศร้าๆก่อนพูดเบาๆว่า ขอบใจที่ยังจำแม่ได้ บางคืนผู้ที่เดินผ่านทุ่งแห่งนั้นจะได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็ก เสียงนุ่มอ่อนโยนของแม่ที่ไม่มีวันได้หยุดพัก นอนเถอะลูกแม่อยู่ตรงนี้อย่ากลัวเลย เสียงนั้นค่อยๆแผ่วลง ก่อนจะถูกกลืนไปกับเสียงฝน ที่ยังคงตกไม่หยุด เหมือนน้ำตาของแม่ที่ไม่มีวันแห้ง และจนถึงทุกวันนี้ เมื่อใครเดินผ่านทุ่งสายฝนในคืนฝนพรำหากได้ยินเสียงหาบไม้กระทบพื้น อย่าได้หันกลับไปมอง เพราะเธอยังคงเดินอยู่ที่นั่น พร้อมลูกทั้ง5 คน รอวันที่ใครสักคนจะพาพวกเขากลับบ้านอีกครั้ง รุ่งเช้าหลังคืนฝนตกหนักที่สุดในรอบปี หมอกขาวหนาทึบยังคงคลุมทั่วทุ่งทางเหนือ เสียงนกร้องแผ่วเบาเหนือยอดหญ้าที่ชุ่มน้ำ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหมอก เผยให้เห็นทุ่งโล่งที่เคยรกร้าง ตอนนี้กลับสะอาดราวกับมีใครมาทำความสะอาดไว้ กลางทุ่งนั้น ชาวบ้านที่ผ่านมาพบตะกร้าผักใบเก่าตั้งอยู่ ด้านในมีผักสดวางเรียงอย่างสวยงาม ไม่เปียกฝนไม่เหี่ยวย่น และบนยอดของตะกร้า มีรองเท้าเด็ก5 คู่เล็กๆที่สะอาดราวกับเพิ่งซักเสร็จ วางเรียงอยู่คู่กับผ้าขาวบางที่เขียนไว้ว่า แม่พาลูกกลับบ้านแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เสียงหาบไม้เสียงหัวเราะเด็กและกลิ่นข้าวไหม้ ไม่เคยปรากฏอีกเลย หมอกในทุ่งเริ่มบางลง หญ้าเริ่มงอกงาม ผู้คนกล้าเดินผ่านอีกครั้ง แต่ทุกคนยังคงพูดกันเบาๆ ว่าในค่ำคืนที่ฝนตกพอดี หากมองออกไปที่คันนา จะเห็นแสงตะเกียงเล็กๆลอยอยู่ไกลๆ หญิงคนหนึ่งจะเดินหาบของไปอย่างสงบ มีเงาเด็ก5 คนเดินตามอยู่ข้างหลัง ก่อนทั้งหมดจะค่อยๆจางหายไปกับสายหมอก ไม่มีใครกลัวอีกต่อไป เพราะพวกเขาเชื่อว่า แม่กับลูกทั้งห้า ได้เจอกันแล้ว และในความเงียบของคืนฝนพรำ บางครั้งจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อบอุ่นอ่อนโยนเหมือนเสียงของแม่ นอนเถอะลูกเรากลับบ้านกันแล้ว